แกงฟักใส่ไก่ แกงยังไงให้อร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู แกงฟักใส่ไก่นะคะ มาดูขั้นตอนวิธีทำกันเลย สูตรนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ แต่ใส่ใจนะคะ ขั้นตอนแรกคือปอกฟัก เอจะเอาเมล็ดฟักออก เพราะเมล็ดมันจะทำให้แกงเรามีรสชาติเปรี้ยว ปอกมีเมล็ดติดไปเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็หั่นฟักประมาณ2นิ้ว แล้วก็นำฟักไปล้างให้สะอาดพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปมาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริกหอมแดง ขมิ้น ใส่เกลือไปครึ่งช้อน ตำเครื่องแกงพอหยาบๆพอ ใส่ขมิ้นไป1แง่งนะจ๊ะ ตั้งหม้อเปิดแก๊ส ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็คั่วในหม้อให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลย คั่วให้หอมอีกรอบนะคะ ใส่มะขามสดลงไป1ฝัก ถ้าเพื่อนๆไม่มีมะขามสดก็ใส่เป็นมะขามเปียกได้นะคะ แล้วก็คั่วทั้งหมดให้หอม แล้วก็ใส่ไก่ที่เราล้างสะอาดลงไป แล้วก็คั่วทุกอย่างอีกรอบนะคะ ให้หอมให้ไก่สุก ใส่คนอร์1ก้อน รสดี1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณ4ทัพพี ปรุงรสชาติตามเอ๋เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่ แล้วก็คั่วส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คั่วจนไก่สุกเลยนะคะ คั่วทุกอย่างให้สุกแล้ว แล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ใส่ฟักแฟงที่ล้างสะอาดแล้วลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำให้ท่วมฟักเลยนะคะ สูตรนี้ทำขายได้นะคะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปพอดีแล้วก็ปิดฝา ไม่ต้องปิดฝาสนิทนะคะ แง้มๆฝาไว้นิดนึง เวลาเดือดแกงจะไม่ได้ล้นหม้อ
แกงก็เดือดแล้วนะคะ ดูน้ำใสน่าซดมากเลย
วิธีคั่วไก่แล้วมาเติมน้ำ วิธีนี้จะทำให้น้ำใสนะคะ ตักฟองออกเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ต้นหอมจะทำให้รสชาติแกงหวาน กะเพราจะทำให้รสชาติเผ็ดร้อน
ทำทานช่วงหน้าหนาวจะดีมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆฟินมากเลยเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวยิ่งจะอร่อยมาก พอสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วย ใส่ข้าวคั่วโรยหน้าจะอร่อยเข้มข้น เพื่อนๆดูวิธีทำแล้วเพื่อนๆอยากลองไปทำทานทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่ ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องเอ๋เข้าครัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ